สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Oyakata นะในส่วนของกากายะนะในส่วนตรงนี้นะนี่นะมันจะเป็นในส่วนของการเพิ่มนะในส่วนของคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงนะในเกมอื่นๆนะที่เพิ่ม buff ให้กับตัวละครในทีมด้วยกันนะ มี 2 ตัวละครให้เลือกนะตอนนี้เนี่ยนั่นคือกากายะนะกับคิริยะนะซึ่งตอนนี้เนี่ยสำหรับคิริยะเนี่ยของผมยังไม่เปิดนะครับก็จะมีการในส่วนของการ up level นะ up level ในส่วนของกากายะในส่วนตรงนี้นะครับก็เพิ่มไปนะก็อาจจะ ในส่วนตรงนี้ผมปลดมา1ขั้นแล้วนะก็50 100นะแล้วก็เพิ่มไป150 200อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ตอนนี้ติดอยู่ที่100นั่นเองนะก็จะมีในส่วนของนี่ครับในส่วนของการอัพระดับเห็นไหมฮะในส่วนตรงนี้นะมันก็จะมีในส่วนของแฟชั่นนะนี่ใส่แฟชั่นเข้าไปนะนี่เป็นชุดเท่มากๆของกากายะนะในส่วนตรงนี้นะก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของกากายะไปเนี่ยแล้วก็จะมีนะ up level นะเขาเรียกนะอัพแฟชั่นไปอีกนะมีด้วยกันถึง 5 ระดับนั่นเองนะก็จะเพิ่มในส่วนของ Attack นะแล้วก็ SP นะแล้วก็ในส่วนของเลเวลของ skill เนี่ยนะในส่วนของตรงของกากายะนั่นเองนะครับก็ เพิ่มในส่วนของ damage เพิ่มขึ้นนะในส่วนตรงนี้นะแล้วก็เพิ่ม damage ต่างๆ heal หรือพวกนี้นะก็ในส่วนนี้ก็มาเพิ่มมาดูกันนะว่าแต่ละระดับเนี่ยเพิ่มเท่าไหร่นะแล้วก็มีในส่วนของการอัพปลดนะเอาปลดช่องต่างๆนะก็จะมีในส่วนของ หินนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาแลกกันนะตอนนี้ผมปลดนะจะปลดขั้น2นะขั้น2ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมาปลดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะซึ่ง ของวัตถุดิบต่างๆเนี่ยขาดอีก4นะก็จะปลดไปอีกระดับหนึ่งนะเป็นระดับ2นะซึ่งสามารถที่จะอัพเลเวลนะจากในส่วนของ100เนี่ยเป็น150นะครับตรงนี้นะ ก็จะเพิ่มค่าพลังเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยติดอยู่ที่100นะเพราะว่าต้องปลดในส่วนตรงนี้ก่อนให้หมดนะถึงสามารถที่จะไปอีกระดับได้นะซึ่งมี5ระดับด้วยกันนะยาวๆนะในส่วนของสายฟรีก็ เก็บ item ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะ ต่อมาเนี่ยคือ rune นะ rune ที่ใส่นะก็ จะหาได้ทั่วไปเนาะในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะส่วนมากก็จะได้เลเวล2เลเวล3เลเวล4นะก็ไปลองดูนะไปลองเล่นกิจกรรมกันดูนะบางคนดวงดีนี่อาจจะเปิดได้ rune ตรงนี้มาใส่ให้กับในส่วนของกาคายะนะในส่วนตรงนี้ได้นะครับก็มาลองดูกันนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาปลดนะความสามารถให้ไปอีกขั้นหนึ่งนะของกากายะนะในส่วนตรงนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าผมจะปลดความสามารถแล้วค่าพลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนนะครับในส่วนตรงนี้นะก็ก่อนอื่นเลยนะพวกในส่วนของหินพวกนี้เนี่ยมันสามารถจะหาได้จากกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะแต่กิจกรรมที่ ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนั่นก็คือกิจกรรมตรงนี้ครับในส่วนของ Infinity นะในส่วนของ เอาเรียกนะหอคอยไร้สิ้นสุดอะเนาะตรงนี้นะมาตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถนะหนึ่งก็คือไปที่ตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยในส่วนของเสาหลักตรงนี้เนี่ยเราก็มาตีใช่ไหมแล้วกดนี่แล้ว auto นะเราก็จะได้ในส่วนของหินนะมันจะมีอะไรครับมันจะมีพวกหินแดงหินอะไรตรงนี้นี่จะมีหินตรงนี้ครับหินแดงนะตรงนี้เนี่ยก็ปลดอย่างเช่นพวกพลังโจมตีนะครับแล้วก็หินฟ้าเนี่ยก็ปลดในส่วนของ SP นะผมจำไม่ผิดนะแล้วหินพวกนี้ มันก็จะปลดเหมือนกับปลดทำเปอร์เซ็นต์นะในส่วนตรงนี้แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยปลดอันใหญ่นะปลดแบบเล็กๆนะที่มันจะ ขั้นๆตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ มันจะปลดเดี๋ยวผม แลกมาดีกว่านะเดี๋ยวจะปลดพร้อมๆกันนะว่ามันสีไหนเนี่ยมันปลดอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมขอแลกนะอันนี้ขาด4อันนะในส่วนตรงนี้4อันตรงนี้เนี่ยราคามันก็แตกต่างกันครับเพื่อนๆในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็ แพงไปนะเรียงความยากในการได้นะในส่วนตรงนี้นะสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยจะได้ง่ายที่สุดนะรองลงมาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ หายากสุดๆก็จะเป็นสีขาวอันนี้นะครับนะในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะหายากนะก็แพงนิดนึงนะแต่ว่าก็ต้องแลกนะครับแลกไป4อันนะก็คือใช้ไปนะใช้เมล็ดสีแดงอันนี้เนี่ยไป 1,800 นะก็แลกมานะครับเพื่อที่จะไปปลดนะในส่วนของ กากายะนะตรงนี้นะนี่นะก็นะมันก็จะขึ้นนะเวลาที่เราปลดได้นะมันก็จะขึ้นให้เรานะในส่วนนี้เราก็กดไปเลยครับ กดอัปเกรดเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างครับกากายะเนี่ยนะ อูยาชิกิเนี่ยก็จะไปนะในส่วนตรงนี้คือเลเวลสามารถปลดไปถึงเลเวล150นะตอนนี้มันตันอยู่ที่100นะแล้วก็เพิ่มในส่วนอัปเกรดเลเวล2อะไรพวกนี้ไปนะเหมือนกับ healing หรืออะไรพวกนี้ไปนะแล้วก็ rune เนี่ยบวกอีก1นะในส่วนตรงนี้นะเรามาเปิดช่องเลยดีกว่านี่เพิ่มมาอีกเท่าไหร่ครับ เปิดช่องปุ๊บเนี่ยเพิ่มมาอีกรู้สึกจะ 10,000 เองนะ10,000 เท่านั้นเองนะในส่วนตรงนี้เรามาดูกันนะตอนนี้ค่าพลังผมอยู่6,600,000นะตีกลมๆไปนะอันนี้สามารถอัพเลเวลนะในส่วนที่ผมบอกตรงนี้นี่สามารถที่จะอัพได้นะนี่เห็นไหม นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะในส่วนของหินแดงเนี่ยสามารถอัพในส่วนของพลังโจมตีนะครับแล้วก็นี่ครับที่ผมบอกคือ SP เนี่ยใช้หินน้ำเงินนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็ใช้หินขาวเนาะเห็นไหมหินขาวเนี่ยสำคัญมากใช้เยอะมากแล้วก็ตรงข้ามๆเนี่ยในส่วนของ node แต่ละ node ตรงนี้เนี่ยนะนี่นะที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ critical เนี่ยใช้หินเหลืองนะครับตรงนี้นะใช้ตรงเนี้ยหินเหลืองเยอะเหมือนกันนะนี่เนี่ยตรงเนี้ยนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัพให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับว่า ถ้าผมสามารถอัพ ได้เท่าไหร่นะในส่วนตรงนี้นะแล้วค่าพลังเนี่ยมันจะพุ่งขนาดไหนนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อัพไปก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็อัพมาเล็กน้อยนะ 5,000 เล็กๆน้อยๆนะ ไม่ได้ขึ้นอะไรมากเลยนะครับ ก็คือเพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะเรามาดูในส่วนการอัพเลเวลดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้มา เท่าไหร่เนี่ย นะตอนนี้เราได้มา6,700,000นะเราได้6,700,000นะ แล้วเรามาดูกันนะว่าถ้าหากว่าผมปลดไปเนี่ยนะ เลเวลเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะผมรัวเลยไหมเนี่ย นะ ดูแล้วเพิ่มไม่เยอะเนาะตังค์หมดนะ ตังค์หมดนะเพื่อนๆ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมานั่งกันใหม่นะ แล้วก็เพิ่มตรงส่วนนี้ไปอีกนะครับ ก็ผมจะเน้นในส่วนของพลังโจมตีเนาะเดี๋ยวผมดูก่อนว่า คงอันนี้แหละนะ critical ไปนะนี่เพิ่มไปนะ rune ชนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ rune เหมือนกันนะ critical damage แล้วกันนะ เพิ่มมา ก็ไม่เยอะเนาะนะฮะก็ไม่เยอะเนาะนะเพิ่มมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ส่วนนี้ก็อาจจะสำคัญมั้ยนะครับ มันสามารถเพิ่มไปเรื่อยๆไหมนะครับ ก็เพิ่มอย่างน้อยก็เพิ่ม skill แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับในส่วนของ ตรงนี้เนี่ย เพิ่มไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมขอแถมนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะแลกมาเปิดความเกลือให้เพื่อนได้ดูกันนะเปิดรัวๆในส่วนตรงนี้ไปเนี่ยนี่20นะ แล้วก็ตรงนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยนะ ได้3นะหมดเลยก็ได้นะ นะเดี๋ยวมาดูกันนะว่า ขอแถมนิดนึงนะ ขอเปิดความเกลือให้เพื่อนได้ดูนะ อาจจะไม่เกลือก็ได้นะ มาเปิดให้เพื่อนดูเนี่ยนะนี่เนี่ย ได้สีทองโอเคนะ ขอลุงนะ ขอลุงสัก5อันแล้วกันนะ <laughs> นะมันจะมาหรือเปล่านะ ขออันนี้แถมนะ แถมการเปิดให้เพื่อนได้ดูความเกลือให้ดูนะ ได้สีทองมานะ ปกติเนี่ย ถ้าผมเปิดเองเนี่ย ผมได้แต่ม่วงนะขอไงขอลุงมาสัก2อันแล้วกันนะในส่วนตรงนี้นะ เนี่ยโอ้ไม่มานะ โอ้ลุงมาอันนึงโอเคครับ ขออีกอันนึงนะ ค่าพลังผมคิดว่ามันจะได้จากตรงนี้แหละนะ ส่วนอื่นได้ปรับปลายนะปรับปลายนะในส่วนตรงนี้นะมา สุดท้ายนะ โอ้ไม่ได้ลุงนะเพื่อนแต่ได้ทองมาก็ยังดีนะครับ อีก3อันมาดูได้ลุ้งไหมเอ่ยนะ ได้ทองนะขอลุงขอลุงโอ้ไม่ได้นะ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของค่าพลังของผมนิดนึงนะ ตอนนี้คือ6,700,000นะมาดูกันนะว่าถ้าหากว่าปลดลุงสักตัวหนึ่งเนี่ย มันจะขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวปลดหมดเลยนะ อัปเกรดไปนะ นี่นะ ผมปลดหมดเลยกันนะ นี่นะ โอ้นะนี่น่าจะได้เยอะนะ ในส่วนของลุงเนี่ยได้เยอะจริงๆนะนี่ นี่นะ นะฮะ โอ้นะจะได้เพิ่มเยอะเหมือนกันนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ เอาหมดแล้วนะ มาช่วยกันลุ้นนิดนึงนะว่าค่าพลังผมจะ ประมาณไหนนะ เพิ่มมากี่แสนนะ หรือว่านิดนึงนะ มาดูกันนะว่าเท่าไหร่นะ นะ ก็ได้มา เยอะอยู่เหมือนกันนะ ได้ประมาณ200,000เลยนะ บอกได้เลยนะว่าลุงเนี่ยช่วยทำให้ค่าพลังของเพื่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะ ปลดลุงมาทีนึงเนี่ย200,000 200,000นี้ก็สุดยอดไปเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ